นี่พาน้องปีมาสวนสนุกเลยน้องปีแบบเป็นไงตื่นเต้นไหมคะหลังจากที่รู้
โอ้ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น ก็คือจริงๆ ตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ บอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้โอกาสดีได้มาร่วมพิธีเปิด แล้วก็เขาจะให้เราเล่นจริงเลยนะคะสำหรับ
อืม
Mega Harbor Land ค่ะ ซึ่งก็เป็น เป็นสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพตอนนี้ บอกเขาแค่นี้เขาก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ
เออ อ่ะส่วนตัวน้องปีล่ะคะ
ชอบไหมคะที่นี่
ชอบไหมคะเห็นเห็นบรรยากาศแล้วเป็นยังไงบ้างลูก
ชอบค่ะ
อยากเล่นยังคะ
อยากไปเล่นอะไรคะลูก
หนูชอบเล่นอะไรคะ
สไลเดอร์ค่ะ
สไลเดอร์ค่ะ ถามแม่ด้วยนะคะ แม่ไหวหรือเปล่า
เป็นบอกว่าพี่ดูจากบรรยากาศแล้วคือมีอะไรให้เล่นมากมายเลยค่ะพี่แอฟพี่แอฟอยากจะลองเล่นอะไรเป็นพิเศษ
โอ้โห คงต้องลองเล่นเยอะเลยล่ะค่ะวันนี้
อ่ะพี่ปีจะไปแล้วพี่ปี
ที่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่หนีไม่พ้นก็คงสไลเดอร์แบบที่เขาชอบอะค่ะ แล้วก็คือเห็นแล้วมันมีโซนหลาย ๆ อย่าง คือ คือไม่ใช่แค่สไลเดอร์บ้านบอล คือมีมีขับรถ ซึ่งมันก็เป็นการสอนเด็กไปด้วย มีการแบบว่าให้เราให้เด็ก ๆ ลองขับรถ แล้วก็เป็นการสอนกฎจราจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีโซนศิลปะ มีโซนเด็กเล็ก
อืม
คือมีหลาย ๆ ด้านให้เด็กได้พัฒนาศักยภาพของเขาอะค่ะเพราะแอฟว่าเชื่อว่าเด็กเนี่ยเวลา การที่ส่งเสริมพัฒนาการของเขาคือการที่เราพาลูกมาเล่น
อืม
ค่ะ ซึ่งในฐานะคุณแม่นะคะ รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยที่จะมีสถานที่ให้เด็กมาเล่น ให้เด็กมาปล่อยพลังนะคะ แล้วก็ได้มาสนุกกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเป็นที่ที่เขาจะได้มามาส่งเสริมพัฒนาการของเขา และเป็นที่ ใหญ่มาก ใหญ่มากที่สุดในกรุงเทพตอนนี้ แล้วก็แล้วก็นอกจากความใหญ่ความอลังการจะมีของเล่นแล้วเยอะแล้วเนี่ย คือได้มาตรฐานทั้งในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาด ซึ่งเป็นสองสิ่งที่แน่นอนคุณแม่ทุกคนเป็นห่วงเรื่องนี้ค่ะ เราไม่ได้อยากจะให้ลูกสนุกอย่างเดียวแต่สนุกมันต้องมาพร้อมความปลอดภัยและความสะอาดด้วย เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าไปแล้วไปติดโรคอะไรมามันก็ไม่ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าที่เนี่ยมาแล้วระบบความปลอดภัยและระบบรักษาความสะอาดของเขาดีมาก
เรียกว่าตอบโจทย์ของคนในครอบครัวเลยเวลาแบบวันหยุด่พามาเที่ยวเลยใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเราอยู่ในกรุงเทพอะบางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่รู้จะพาลูกไปทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคค่ะอ่าพี่แอฟค่ะใกล้จะสงกรานต์แล้วเตรียมพาน้องปีใหม่ไปเที่ยวมีที่ไหนบ้างไหมคะพี่
ค่ะ พร้อมเต็มที่ไปเที่ยวไหมคะ
เออเที่ยวไหนอยากไปเที่ยวไหน
<chuckles> เพราะว่าปิดเทอมค่ะ ก็คงพาเขาไปเที่ยวค่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้ดูอีกทีนึงค่ะว่าว่าจะไปที่ไหนยังไงค่ะ
ค่ะถามถามหมวดของนิดนึงได้ไหมเอ่ย
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะอันนั้นคือบอกพี่แอฟเป็นนางฟ้าอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่
อ๋อขอบคุณค่ะขอบขอบคุณจริงๆก็คือขอบคุณเขามาตลอดแหละค่ะขอบคุณพี่อ๋อและครอบครัวที่ที่รักเราในฐานะเป็นน้องสาวอะนะคะแล้วก็คือดูแลแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็ให้ความห่วงใยมาตลอดค่ะรวมไปถึง ดูแลแล้วก็เป็นห่วงคนนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือไม่ใช่ตัวพี่อ๋อนะคะ แต่ว่าครอบครัวของพี่อ๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอมันมีภาพมันมีมันมีอะไรแบบนี้ออกมาหลายคนก็แบบเฮ้ยต่างคนต่างลุ้นแล้วก็จับโยง พี่พี่แอฟเขาเหมือนแบบเฮ้ยจะมีโอกาส return
อ๋อ ไม่ ไม่มีร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ก็คือณวันนี้มันก็ ก็เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ในสำหรับการเป็นพี่น้องกัน แล้วมันก็ มันเป็นเรื่องที่จบไปนานมากแล้วอะค่ะ ยังจริงๆยังอยากจะแอบไปแซวว่าจริงๆอะไม่ใช่นางฟ้าหรอก นางฟ้าตัวจริงก็ต้องเป็นคนที่อยู่กับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่า สุดท้ายแล้วณตอนนี้เรา เราทั้งสองคนก็มีความสุขใน ในแบบ ในสถานะแบบนี้ค่ะ เพียงพอแล้วค่ะ <chuckles>
พอมีแรงเชียร์เยอะๆอะไรแบบเนี้ยเราแบบรู้สึกยังไงบ้างอะ
รู้สึกปกติค่ะ คือคิดว่าเป็น เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะว่าหมายถึงว่า เอ่อ แฟนคลับอาจจะไม่ได้รู้ว่า ว่าจริงๆแล้วเราความสัมพันธ์เรามันก็เป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วค่ะ หมายถึงว่าก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันมาตลอดอยู่แล้วค่ะ
จากกระแสข่าวที่มันผ่านมาเนาะ มันก็จะมีค่อนข้างแบบ drama เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยแบบอยากให้พี่แอฟ อ่ารู้สึกยังไงบ้างกับอนาคตต่อไปของเราอะค่ะหมายถึงแบบชีวิตของเราส่วนตัวอาจจะแบบเริ่มมองคนใหม่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะ
อ๋อ เรื่องคู่ไม่มองเลยค่ะ ไม่มองเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ มีอยู่คู่เดียวค่ะ คืองานกับลูกค่ะ
อืม
คือลูกเนี่ยเป็น เป็นหลักมาตลอด แล้วเป็นอันดับหนึ่งมาตลอด มาอยู่แล้วค่ะ ตลอด สี่ ปีเท่าอายุเขาอะค่ะ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวหลังจากเนี้ย ก็คิดว่าลูกโตขึ้นในระดับหนึ่งแล้ว เขา เขาอยู่ตัวกับที่โรงเรียนแล้ว ก็เราก็อาจจะหันกลับไปทำงานมากขึ้น แต่คราวนี้ในที่นี้เนี่ย หันกลับไปทำงานมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเวลาที่จะในการดูแลเขาจะลดน้อยลง อันนี้ยืนยันเลยค่ะว่าเวลาไม่มีน้อยลงแน่นอน คือแอฟสามารถจัดสรรเวลาได้ เพราะว่า เพราะว่าคู่ก็ไม่มี <chuckles> ยังไงเนี่ย เวลาแอฟแบ่งออกเป็นแค่สองเรื่องเท่านั้น คือลูกแล้วก็งาน เพราะฉะนั้นมันแบ่งได้ค่ะ ค่ะ
พี่แอฟปิดกั้นตัวเองเลยใช่ไหมคะว่าแบบจะไม่มีรักครั้งใหม่อีกแล้ว
ไม่ได้ปิดค่ะ แต่ว่าถ้าคิดว่าเวลาทั้งหมดให้ลูก และที่เหลือก็คือให้งาน มัน มันก็ มันก็หมดแล้วอะค่ะ คิดว่า โอกาสน้อยมากที่จะได้เจอใครอะค่ะ ถ้าไม่เจอมันก็ เออ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เอา เอาแค่นี้ให้ได้ดีก่อน
ต้องระวังตัวเยอะไหมคะพี่แอฟเพราะว่าณตอนนี้ทุกคนก็จับตามองเนาะเรื่องคู่เรื่องหนุ่มๆคนที่จะเข้ามาด้วย
ปกติค่ะ ใช้ชีวิตปกติค่ะ เหมือน เหมือนเดิมตลอดเลยค่ะ ก็ใช้ชีวิตปกติ ไม่ต้องระวังก็ไม่มีใครเข้าอยู่แล้ว ไม่ต้อง <chuckles> ไม่ ไม่ ไม่ได้ปิดก็ไม่มีใครเข้าอยู่แล้วค่ะ
ด้วย
ไม่มีใครมาจีบเลยเหรอ
เป็นเพราะอะไรอะคะที่แบบเอ้ยคนไม่กล้าเข้ามาเลย
รู้ได้ไงว่าเขาไม่กล้า เขาอาจจะไม่ได้อยากเข้าก็ได้ หมายถึงว่าคือแอฟคิดว่า ไม่ได้มีจังหวะโอกาสอะไรอะค่ะ ทุกวันนี้ก็ทำงาน แล้วก็อยู่กับลูก ก็จบก็กลับบ้านนะคะ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่มีหนุ่มๆเข้ามาขายของจีบบ้างไหมคะพี่
ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีค่ะ